สวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกับผมนะครับ Echo 02นะครับ แล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน การลงโปรแกรม Fraps แล้วก็การใช้โปรแกรม Fraps นะครับผม ขอย้ายเข้ามาก่อนปุ๊บ วิธีการลงนะครับผม ขอไป นี่นะครับ Fraps ฟูนี่ Fraps ฟูนี่เขา เขียนว่า Fraps ฟูนะฮะแล้วก็เข้าไปที่อันแรกนะเดี๋ยวผมจะ นี่ครับเว็บนี้ผมจะเอาไว้ใต้ description นะฮะคือเว็บ Joker Game นะครับผม ให้กดที่นี่ฮะ กดตรงนี้ฮะ MediaFire กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็กด download นะครับผม download เสร็จปุ๊บก็จะได้ไฟล์มาเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ นี่ ได้ไฟล์เป็นแบบนี้นะครับผม Fraps โปรแกรม Fraps 3.4.5 นะครับผม นี่ฮะ ให้เปิด Open with เปิดด้วย WinRAR นะครับผม เปิดด้วย WinRAR แล้วก็แป๊บนึงนะแล้วก็ปิดไปนะฮะ แล้วก็กด double click ที่โปรแกรม Fraps แล้วก็ให้กด ตามที่มันบอกนะฮะแล้วก็เลือกไฟล์ที่เราจะเซฟไว้นะครับผม แต่ว่าง่ายๆตอนดูโปรแกรม Fraps กันเลยนะครับผม นี่ครับ อะไรไม่รู้ นี่ครับนี่จะเป็น FPS นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มันคืออะไรผมไม่รู้นะครับก็อย่าไปยุ่งกับมันแล้วกัน เราไปดู movie กันดีกว่านะฮะที่สำคัญฮะ อันนี้จะเป็นโฟลเดอร์ที่พอเราแบบถ่ายเสร็จปุ๊บเราจะเอาคลิปที่ถ่ายเนี่ยเอาไว้ไหนนะครับผมจะเอาที่ Cathon นะฮะ เพราะว่าผม Cathon เสร็จไปเองฮะอันนี้ก็จะเป็น จะให้เราถ่ายด้วยที่ปุ่มไหนนะครับผม ผมปุ่ม3ปุ่มเมาส์3ก็คือ Scroll View นะครับ ส่วนค่า FPS นั่นก็คือค่าแบบว่า ตอนถ่ายเนี่ย ถ้าค่า FPS เยอะ การถ่ายจะไม่กระตุกแต่ต้องแลกมาด้วยว่า ขนาดของไฟล์จะใหญ่มากซึ่งจะถ่ายได้ประมาณสัก2 ถึง 3 นาทีนะครับ มาดู ผมถ้าคอมปกติเนี่ยจะใช้ประมาณสัก30 ถึง 35 FPS นะครับผม อันนี้ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับผม โอ้ อันนี้ก็จะเป็น เสียงไมค์นะฮะ multi channel คือเสียงไมค์เนี่ยเสียงเนี่ย เสียงไมค์ส่วนอันนี้ก็คือว่าไมโครโฟนนะฮะที่เราจะใช้อัดนะครับผม อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบว่าพอเราจะกดแบบจะกดคุยอย่างเงี้ยให้กด spacebar อ่ะถ้าอยากพูดไปเลยเนี่ยให้กดให้ติ๊กออกนะครับผมอ่ะ screenshot ก็จะเป็นภาพนะครับ จะถ่ายภาพ อ่ะแล้วแต่เราจะเอาเป็นอะไรนะฮะผมเอาเป็น JPG ดีกว่านะอ่ะแค่นี้นะครับ จบแล้วนะครับ อ่ะเฮ้ยลืมไป โอ้อ่ะ ดูเลยมา ถ้าสมมติเราจะถ่ายเกมอะไรดี อ่ะสมมติ พอดีว่าผมใช้โปรแกรมนี่ถ่ายอยู่นะครับ แกมตาเซียถ่ายอยู่พอดีว่ามันก็เลยจะไม่ขึ้นเลขให้นะฮะ เอ้ยขึ้นเลขเอ้ยทำไมตอนนั้นเราถ่ายมันไม่ขึ้นเลขวะ ไม่นะมันขึ้นเลขดีละ นี่ฮะถ่ายอย่างงี้ฮะพอกดเมาส์3ปุ๊บ ตัวอักษรจะเป็นสีแดงทันทีนะครับผม นะฮะ นี่จะเป็น35นะครับผม อันนี้จะเป็น35นั้นทันทีนะครับผม ก็พอได้นานอยู่ครับผม นี่นะฮะ อ่ะ แค่นี้นะครับผม ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ